สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปตัว Skid and Pump กันค่ะ เราจะวาดไม้และมือกันก่อนเลยค่ะ ถัดมามาวาดหน้าของเขาด้านหลังไมค์กันนะคะ จะเป็นคล้ายก้อนเมฆเลยค่ะ ได้แล้วก็มาวาดตาสองข้างของเขาเป็นตาใหญ่ๆวงรีๆค่ะ ตรงกลางด้านในก็จะมีวงเล็กอีกวงหนึ่งค่ะ ส่วนวงใหญ่ด้านนอกเราจะระบายเป็นสีดำกันค่ะ ตาเสร็จแล้วเรามาวาดปากด้านล่างกันต่อเลยค่ะ โดยเขากำลังหัวเราะแบบกว้างเลยนะคะ ระบายส่วนนี้เป็นสีดำเช่นกันค่ะ ถัดมาด้านล่างจะเป็นขาของเขาทั้งสองข้างค่ะ โดยปลายเท้าจะกางออกทั้งสองข้างเลย ต่อมาเราก็จะระบายส่วนนี้เป็นสีดำเช่นกันค่ะ ด้านข้างตัวอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะวาดเป็นมือเขาอีกข้างค่ะ ส่วนบนหัวของเขานะคะก็จะมีหมวกใส่อยู่ ต่อมานะคะ เราจะมาวาดตัวด้านบนกันเลยค่ะ โดยอันดับแรกเราจะวาดตัวของเขานะคะ และมีมือกำลังชูอยู่ค่ะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นหัวของเขานะคะ แบบกลมๆ เสร็จแล้วก็มาวาดมืออีกข้างของเขากันค่ะ ตรงช่วงตัวของเขานะคะ ก็จะมีลายคล้ายกับลายซี่โครงเลยค่ะ ด้านบนตัวเราก็จะระบายสีดำเช่นกันนะคะ บนกำปั้นมือก็เป็นเส้นหนาสีดำเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาวาดหน้าให้เขากันเลย โดยจะวาดตากลมๆเป็นวงรีโตๆนะคะ และด้านในเป็นสีขาว ส่วนด้านนอกก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันเลยค่ะ ด้านล่างของตาก็จะเป็นปากแบบยิ้มกว้างใหญ่ๆเลยค่ะ ตรงมุมปากของเขาก็จะมีเส้นข้างละ2เส้นนะคะ สุดท้ายตกแต่งรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ วาดเสร็จแล้วก็ลงสีกันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว Skid and Pump จาก Friday Night Funkin' ของเรา เป็นยังไงบ้างคะ วาดได้กันไหมเอ่ย ใครที่ชอบวาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมมาวาดรูปกับพี่บีกันนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ